สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกผู้นิยมพระเครื่องแล้วก็เครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้ผม จะพามาชม พระพระรอดนะครับ พระรอด ของ จังหวัดลำพูนนะครับ แล้วก็ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้เรามาชม พระรอดของจังหวัดลำพูนแล้วก็ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ พระรอดองค์นี้ก็เป็นพระรอด กรุแสงตานะครับ พระรอดกรุกรุแสงตาหรือว่าตาแสงนะครับ พระรอดกรุนี้ก็ขุดพบพบที่ฐาน ฐาน ชุกชีนะครับในวัดมหาวันนะครับ ตอนที่ช่วงที่บูรณะ ฐานพระในวัดมหาวันนะครับ อันนี้ก็เรียกว่ากรุแสงตานะครับ ก็สร้างเราประมาณพศสองสี่กว่า โดยใช้เศษพระกุ พระรอดของจังหวัดลำพูนแล้วก็พระสกุลลำพูน มาบดแล้วก็ทำใหม่นะครับ เนื้อหาก็ค่อนข้างจะละเอียดนะครับหนึ่งนุ่ม พุทธคุณก็ถือว่าสุดยอดนะครับ เพราะว่าตามที่เล่าขานกันมาพระรอดกุแสงตานี่ผ่าน ประสบการณ์มาเยอะนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราก็มาชม พระรอด วัดพระสิงห์นะครับสองสี่เก้าห้าและเก้าหกนะครับ แต่นี่เป็นพิมพ์คะแนนนะครับพิมพ์คะแนน พิมพ์คะแนนวัดพระสิงห์นะครับ วันนี้ผมเอามาให้ชมสององค์นะครับ พิธีปลุกเสกก็ปีสองสี่เก้าหกนะครับ ก็มีคณาจารย์เกจิอาจารย์ทั่วประเทศมาร่วมพิธีปลุกเสก ก็ถือว่าเป็นพระรอดจังหวัดเชียงใหม่ที่ว่า นิยมกันนะครับ แต่อันนี้เป็นพิมพ์ พิมพ์คะแนนนะครับ พิมพ์คะแนน ก็มาชมอีกองค์ก็เป็นพิมพ์คะแนนนะครับ พิมพ์คะแนนของ ของวัดพระสิงห์เหมือนกันนะครับ เป็นพิมพ์คะแนนอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ของวัดพระสิงห์ แต่อันนี้เป็นเนื้อออกจะโทนดำ โทนสีดำนะครับ ด้านหลังเรียบนะฮะ องค์เมื่อกี้หลังนูนนะครับ ก็สร้างปีสองสี่เก้าห้านะครับ เก้าห้าเก้าหกเหมือนกัน ก็นำมาให้ชมนะครับ เป็น เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ เผื่อไปเจอพระรอดพิมพ์นี้ก็บางคนก็ไม่รู้ว่าเออเป็นพระรอดที่ไหน องค์เล็กนะครับ ไม่ใหญ่นะครับ เพราะว่าเป็นพระรอดพิมพ์คะแนนองค์ไม่ใหญ่ นะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมมาให้ดู พระกรุทีนี้มาพระกรุนะครับ พระกรุของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ของอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ พระกรุวัด วัด สันกำแพงนะครับ หรือว่าวัดสันเหนือนะครับ ก็อันนี้ก็ อายุก็ หลายร้อยปีนะครับ พระรอดกุสันเหนือหรือว่าพระรอดกุสันกำแพงก็ ขุดพบ เมื่อปี สองพันห้าร้อย สิบเจ็ด นะครับ ที่ใต้ฐาน ซุกชีของ ในวิหารนะครับ ของวัด ของวัดสันกำแพงหรือว่าวัดสันเหนือนะครับ เอกลักษณ์ก็ไม่เหมือนไม่เหมือนนะฮะไม่เอกลักษณ์จะรู้เลยว่าตรง ตรงข้างเกตนะครับ จะมีรอยนูนออกมานะครับ รอยนูนออกมา ผมเคยลงไปแล้วนะครับ พระรอดกรุวัดสันเหนือหรือว่าพระรอดกรุ วัดสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เคยลงไปหลายคลิปแล้ว แต่วันนี้วันนี้เราก็ เอามาให้รับชม มาชมกันอีกรอบนะครับ เนื้อหาค่อนข้าง เก่ามากนะครับ เพราะว่า อายุหลายร้อยปีอยู่นะครับ ส่วน อีกองค์นะครับ ก็ทีนี้อ่ะองค์นี้องค์นี้เป็นพิมพ์ พิมพ์กลางนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์กลางนะ องค์นี้พิมพ์กลางพระรอดกุสันกำแพง ส่วนองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่กรุ กรุพระรอดกุสันกำแพง หรือว่าวัดสันเหนือนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ องค์เมื่อกี้ก็เป็นพิมพ์พิมพ์กลางนะครับ มีใหญ่กลางเล็กนะครับ ด้านหลังก็จะนูนแบบนี้ แต่องค์นี้พิเศษนะครับ พิเศษตรงที่ว่า มี คราบ ปูนนะครับ คราบปูนที่อยู่ในกรุ อยู่ในฐานซุกชีของ ของในวิหารนะฮะวัดสันเหนือสันหรือว่าวัดสันกำแพงนะครับ องค์นี้ถือว่าพิเศษ พิเศษตรงที่ว่ามีคราบกรุคราบปูนนะครับของในกรุแล้วก็ มีมีทองลงไว้นะครับ ก็ค่อนข้างจะหายากนะครับ มีจำนวนน้อยแต่ว่าพุทธคุณและประสบการณ์เท่าที่ผ่านมานี่ถือว่าสุดยอดนะครับ ก็เอามาลงให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้รับชมแล้วก็ เผื่อบางท่านที่ไปพบ ไปพบไปเจอนะครับไปเห็นเออนี่ไม่รู้พระรอดที่ไหนนะครับก็ผม ก็เลยนำมาให้ดูว่าเป็นพระรอด อ ของกรุวัดสันกำแพงนะครับ วัดสันเหนือนะครับ ตำบลสันกำแพงอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่ครับมีพิมพ์กลางนะครับ พิมพ์กลางแล้วก็ พิมพ์ใหญ่นะฮะจะก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยแล้วก็มีพิมพ์เล็ก มาพิมพ์เล็กผมให้พรรคพวกไปแล้วนะครับไม่ได้เอามาเทียบกัน สังเกตตรงเศียรนะครับ เศียรด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีรอยนูนออกมาสังเกตง่ายมากเลยนะครับ คือเอกลักษณ์นะฮะ เดี๋ยวประวัติผม ประวัติของวัดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลง ไว้ ที่ที่ ที่ด้านล่างของ ของคลิปนะครับว่า สร้างเมื่อไหร่ยังไงนะครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเรื่องพระรอด ลำพูนแล้วก็พระรอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีเวลาว่างก็ จะเอาพระเครื่องพระกรุหรือว่าเครื่องรางของขลัง มาลงให้ได้เพื่อนๆสมาชิกได้ รับชมกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ Thank you for watching my channel.